นี่น้ำตกอะไรครับนี่ตกเอ่อตกเฮียกวงเฮียกวง,งกทำไมตั้งชื่อเฮียกวงเอ่อเจ้าของ,งชื่อกวงก็คือเนี่ยเป็นยอาที่ป่าไม้อ,อวพอดีแกมาพักมาเจอตรงนี้ช่วงสุดท้ายของชีวิตชีวิตมาดับดับที่นี่มาปุ๊บที่นี่อ๋อตายเลยตายไหมไปตายพี่อ๋อก็เลยตั้งชื่อเป็นเกียรติให้ โอ้นี่คือน้ำตกเฮียกวงนะครับอยู่ยที่อำเภอปูสิงนะครับจังหวัดศรีสะเกษต,ตำบลดงรักตำบลดงรักนะครับก็ดูภูมิทัศน์แล้วก็มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามนี่นรบบสามารถเล่นน้ำได้เนาะ้างล่างใช่ไหมปกติคนมาเที่ยวไหมพี่ไม่ค่อยมีไม่มีเลยหรอยังไม่ไมยังไม่เป็นที่รู้จักใช่ไหม อันนี้อันนี้แสดงว่าไม่ปกติอันนี้ไม่ปกติอ่านี่ไม่ปกตินะครันี่นะครับก็เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ,รบนนสวยงาม,มปาเป็นชั้นนี่นะครับก็มีพื้นที่มีพื้นที่ให้อูอออมีพื้นที่ให้พักผ่อนจยนใจนะครับก็เป็นลำธาร นี่ก็อยู่บริเวณเกตร,รักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยสาลานะครับนี่ครับมีโคตินมีน้ำไหลมีผีเสื้อบยบินนะครับก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนเกินใจนะครับสำหรับคนที่รักธรรมชาติชื่นชอบธรรมชาตินะครับที่นี่น้ำตกเฮียกวางนะครับตามที่ท่านกำลังได้เล่าให้ฟังผมก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อะไรน่่แนาสวยงามครับหน้าน้ตรงนี้เรียกว่าน้ำตก,ห,กห้้ยกวางบ่พลานเฮียกวางพลานเฮียกวางอยู่ภายใต้เขียรสาพันธุนของเราใช่ครับสวยมากนักท่องเที่ยวมาหรือย,ยังตรงนี้ยังไม่เปิดเป็นทางการยังไม่เปิดแต่ว่าก็มีมีแผนในในระยะ แรกที่ว่าคือจะเปิดให้เขาชมได้เพ<อ>ราะว่ามันก็อยู่ใกล้ใกล้กับทางแาแแล้วก็ดูแลปลอดภัยแล้วสวยงามและจุดท่องเที่ยวที่คิดว่าจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมมีกี่แห่งครับตอนนี้ที่มองมอง,มองดูอยู่ในเขตความรับผิดชอบของท่าน,นมีน้ำตกน้ำสวายนะครับแล้วก็จุดชมวิวาัตตานตง,นง,นงปลาตะมุมเนี่ยปลาตนาวีกวางแล้วก็ปลาตะน,น้ำเจนโอ้โหของดีเยอะแยะเนาะป้าเราเนาะแล้วก็จะมีสวนสัตว์นะฮะอที่อยู่ในเขตอำเภอภูขันแต่อยู่ในป่า เขตรักษาพันธุ์นชลานี่แหละเป็นสถานีพุทธิศั์ดิ์ยุราพอดอยู่ในความดูแลของท่านเนาะอยู่ในพื้นที่แต่ว่ามีหน่วยงานเฉพาะดูแลโอ้ที่ศักดที่หนึ่งทิ่งกว้างโอ้ป่าดึกดื่นก็เป็นตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ต้นน้ำเนาะน้ำสาสานดีเนาะสะาดมากน้ำใสไม่ขุ่นนครับน้ำใสไม่ขุ่นมีตะกอนแดงเลยโอ้ป่าสมบูรณ์ป่าสมบูรณ์เนี่ยคือป่าต้นน้ำที่น้ำใสไหลเย็นสมบัติของบ้านเราครับพี่ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้นนครับอ๋อทั้งหนึ่งในชีวิตครับที่มาพุทธนี่เห็นดนี่แหละครับสวยงามมาก<อ>นะครับน้ำเย็นน้ำไหลใสยเย็นเลยตรงนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวเนาะเปิดเหมาะกับพักผ่อนยนต์ใจครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็เชิญชวนนะครับทุกท่านที่ว่างที่ว,าว่างๆติดต่อทั้งหน่วยเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ปลาได้เลยครับมีเจ้าที่นำโจม น้ำชมเยี่ยมชมได้สะอาดสะอ้าบเป็นธรรมชาติที่น่าสนใจมากนะครับสวยฮะสวยสวยสวยทั้สภาพป่าทั้งสภาพน้ำทั้งนอุดมสมบูรณ์โอ้ย่าลมกับพ่อโอนะครับก็โอเคเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศพลานเฮียกวางนี่คือน้ำตกที่กำลังจะแหงใหม่นะครับที่จะเผยแฝ่ ให้พวกเราได้มาเยี่ยมชมนะครับเอานี่คืออันซีนภูสิงหอีกแรงหนึ่งนะฮะที่อยากแนะนําให้เพื่อนๆในโอกาสต่อไปก็คงได้มาเยี่ยมชมที่นี่นะครับเป็นแผนการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเอาละครับคลิปนี้เจอก,กันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ